ท่านพระเมื่อหลังกับซื้อหมากซื้อภูมาให้น้ำไม่เด้อ
ครับ
ซื้อหมากซื้อภู
ครับผมมือหลังซื้อหมากซื้อผู้มานำ
เออ
มาถวายเพิ่น
วันนี้ก็เอาอ้อยมาให้สร้างยังไง
อ้อยให้สร้างอ๋อ
สร้างเนี่ย อ่า ให้เอามาลงข้างล่างซะมันพอดีไปสร้างขึ้นตรงเหียนเลย
อ๋อ ครับ อ๋อ เพิ่นอยากให้เอาสร้างไว้ทั้งใต้
ไว้ข้างพี่
ครับครับบ่อยากให้เอาสร้างขึ้นไว้ทั้งเทิง
มันบอก
มามามา
ตะกี้มันอยู่ข้างล่างจ้ะ
อ๋ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกบอกพวกกรรมการ
เออ
บอกผู้ใหญ่
บอกผู้ใหญ่บ้าน
แต่ก่อนเขาก็อยู่พูดนะย้ายมาอยู่พี่แล้ว
เออแมนแมน
เออ แต่ก่อนอยู่พุ่นน่ะ มันอยู่ข้างล่างเด้มาอยู่พี่เอาขึ้นถึงเบิดนี่แม่
ก่อนมันไม่มีมันไม่มีชั้นอย่างนี้ไงมันมันติดพื้น
เออ
ครับ
มันนี่เอาไว้ข้างล่างให้คนมองเห็นมันเก่งขามสินะ
อ๋อสร้างต้องต้องเผาอยู่ข้างล่าง
เอ้ย
ต้องเสาเผาปูยาข้างล่าง
อ๋อเอาตรงตรงมีช้างด้วยใช่ไหม
ช้างไม้อยู่ข้างล่าง
เอาไว้ข้างล่างสินะ
ครับ
พูดได้ว่าเอาตัวนี้เด้
ตัวนี้กับตัวนี้
นี่ให้ตัวนี้กับตัวนี้
เอาวงกลมวงกลมไหนปากกา
โอ้ยทำไมสวยเขียนนี่
นี่เนี่ยปากกา
นี่นี่นี่
โอ้ย
ปากกาใหญ่
เอาอีหยังละนี่
นี่เอาไงเอาให้เพิ่นมา
อ่ะ
โอ้ย
เนี่ย
ปูขอใหญ่ๆนะ
ขอตัวใหญ่ๆนะ วงกลมให้เลยนี่มันทุนหน่อยทุนหน่อย
เออ
เอ้ย
อาจจะได้ช้างมาวัวควายมาอยู่
เน้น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 
โอ้แอดกัน
ให้ซ้ำนี่เพิ่นว่า
เน้นเน้น
ขอขอไปท่านผู้ชมเด้อครับ
อืมทรงยันให้พร้อมเลยบ่เทื่อนี้
โอ้ลงยันให้
สามหกหกกับเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
อันนี้เบิ่งบ่ออกเนาะ
ครับ
นี่
เจ็ด
นี่
ศูนย์
อันนี้กับอันนี้โอ้ย โอ้ยหกเด้อโอ้ยปากกูหามึงไง
เด้อวะ
นี่
อ้าวพี่น้องอ้าวพี่น้อง เอาให้อยู่เหยียบให้อยู่นะปู
นี่ดี อันนี้เบิ่งของกูด้วยนี่นะ
บ่แม่น
บ่แมนอันนี้ของเฮานี่นี่นี่
บ่แม่น
กึดเนาะ
อันนี้ก็บ่แมนนี่
แม่นตัวนี้
ของเฮาตัวนี้สองตัวนี้
อ๋อถ้าอันนี้ของผมนะกัน
เออ นี่อาจารย์ใดคนนี้โอ้โหเลยนี่ เอออันนี้ของเฮาเนี่ยนี่ อันนี้บ่แมน
อาจารย์เกลี้ยงมั้ง
อ่าอันนี้บ่แมนของเฮาเด้อเนี่ย
ครับตัว
อันนี้ของเฮานี่
ลูกศิษย์เขียนซื่อๆเขียนซื่อ
อ่าอ่า
โอ้ยเลยสุบงูเนาะ
ๆมันก็เลยสาม หกหกหรือว่าสามเก้าหกนี่แหละ
เออ
ครับเจ็ดศูนย์
สาธุเด้อเทวบุตรเทวดา ลูกหลานผู้ขากะสิหาเงินมันที่นี่ก็สิคือเขาเทียนเขาพรรษาเนาะ
ครับ
ใกล้มือใกล้เบ็ดโอ้ยมัน บ่แม่นตัวเนี่ย
ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วปู
เอามันออกวันที่สิบหกมันที่สี่ทันบ่
ก็ถวายหลังก็ได้ถถวายหลังก็ได้ครับปู่
โอ้มันหลายมืออยู่เนาะ ถวายหลังเองเด้อ
แมน
อืม อันนี้ครอบครัวเด้อ ครอบครัว โอ้ยไม่เขียนเอาลูกเดียวเลยป่ะ เอาเอาเขียนนี่ครับอันนี้ของเราเด้อ
ตัวไหนครับ
นี่ละ
สามหกหก
อืม อันมันนี่บ่แมนอันนี้บ่แมนนี่บ่แมนอันนี้บ่แมนของเขา
อ๋อไอ้ไอ้ที่มาเนี่ยตัววงใช่ไหม
ตัววงกลม
เอออันนี้บ่แมนของเขาเดี๋ยวนี้
กลมโอ้ไอ้
อันนี้อาจารย์เอิ้นเนี่ยอาจารย์เอิ้นเนี่ย
นั้นไอ้นั้นอาจารย์เกลี้ยงที่ไม่ใช่วงอาจารย์เกลี้ยง
เอออันนี้ของเขานี่อันนี้บ่แมนของเขาเนี่ย
ของอาจารย์เอาตัวที่วงกลม
เอออันนี้บ่แมนของเขาเด้อนี่บ่แมนของเขานี่นี่บ่แมน
อ๋อตัวสีแมนตัวสีแมนตัวไหนเนี่ยเอาวงกลมให้เบิ่งครับ
ของเขานี่อันนี้นี่ นี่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 
นี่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 อ๋อนี่
สาม
เออ
นี่นี่
หกหกกับ
เออนี่
เจ็ดศูนย์ศูนย์สามหกหก
นี่ของเขาอันนี้บ่แมนของเขาเนี่ย
สามหกกับเจ็ดศูนย์เนาะ
อันนี้บ่แมนอันนี้บ่แมนอันนี้บ่แมน
อันนั้น เอาอันนั้นทุกการเกิด
ครับ หรือจะเป็นสามเก้าหกบ่เพิ่นเขียนเพิ่นเขียน
บ่หูนะ แล้วแต่
เพิ่นเขียนอีกตัวหนึ่งนี่
คือมักตัว
อ๋อ
โอ้ยบ่แมนอันนี้ของเขาสองอันนี้
เออ
อันนี้ของผู้ใดบ่นี้บ่จากอาจารย์เลยบ่โอ้
ครับครับ
บ่
โอ้ย
อาจารย์ที่อาจารย์ที่
แมนสองอัน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ได้เรื่องเลยมันเรา
ครับ
จับก่อน
อาจารย์อยู่
ขอให้เราโชคดีมีชัยเด้อ
ครับผม
โอ้สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ
โอ้แต่ว่าผีน่ากินนะผี โปอันนี้ก็กินได้เหรอเนี่ย
สาธุสาธุเอารวยรวยเฮงเด้อตายายเด้อสาธุสาธุครับ
รวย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 เด้อ
ใกล้จะออกแล้ว
ลูกละ
ครับ
ซื้อไก่มาจากคู่นี่เด้อ
ครับผม
ได้ก่อนเด้อเขามาให้
โอ้เดี๋ยวให้ได้ก่อนเนี่ยโอ้ยตายบ้าน
ไก่ตีงามๆเด้อ
อ่าอ่า
ไก่โอกไง
ครับครับครับ
เอางามๆเลย
อ่างามๆเลยแหละ
งามๆเลย
ไก่โอกไง
ครับ
อ่ะขอกับพ่อไก่
เอาตัวเป็นล้านคนเด้อ
ครับ
เด้อ
ครับ
นั่นละ อย่าไปหาซื้อ
อ่า
อย่าไปหาซื้อให้คนยางมาหาเอาเองเลย
โอ้
ไข่ไก่ยังมาหาเลย
เอ้า
บอ
หมอ
ไงเนี่ย
บอบอเจ้าเจ้า
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
เจ้าเจ้าคนเจ้า
เออจะไปซื้อ
อ๋อ
คนมาให้เขามาหา
อ๋อเจ้าน่ะให้เขามาหาเรา
อ่าถ้าจะไปหาซื้อก็เขียนคำว่ารวย
หาเรา เราอย่าไปหา
อ่าอย่างเสีย
อืมอืม
ลูกยืนอยู่ต้นมงยมหน้าบ้านเห็นต้นมงยมอ่ะ
อ๋อ
เห็นต้นมงยมอ่ะ
มีบอล่ะต้นมังยมนาเฮือนน่ะ
อ๋อต้นต้นมะยมไม่มีมีแต่ต้นไอ้เชอรี่
เออดิ
หมอต้นยมมีตัดตัดออกแล้ว
อ๋อใช่ใช่
นั่น
อืม
มันเลยต้นมงยมตัดออกแล้วมาปลูกเชอรี่แทน
เอาอีกอีก
ยัง
อีกอีกมีต้นมะยมใช่ไหมพ่อ
เออ เออ
มีตัดออกแล้วแล้วปลูกเชอรี่แทน
โอ้ตัดออกแล้วอ่ะท่านเอา
ตัดออกแล้ว
เออ
เออปลูกปลูกต้นเชอรี่แทน
บัดนี้ ต้นไม้อยู่ต้นไม้ดอกไม้อยู่สีแดงอยู่หน้าบ้านน่ะต้นเข็มกับต้นนี้ยังอ่ะ
คือรีดแทน
นั่นแหละต้นเชอรี่นั่นแหละ จักจักต้นอะไรหรอกเดี๋ยวไปดูก่อน
เดี๋ยวไปดูนะ
เออ
เดี๋ยวไปดู
ลูกสายนั่งอยู่หัน
อ่า
ลูกชายอยู่นั้น
นั่งนั่งอยู่อยู่บ้านใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเขามามามาหาเองใช่ไหม
เออ เออ
โอ
ตัวที่วงก้ลมนะครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุ
นั่นล่ะเขาจะส่งมาให้
ท่านที่เข้ามาใหม่ตัวที่วงกลม
ลูกพ่อที่เสียไปก็
ตอนเขาตายอายุจักปี
นะครับ
อ๋อ
จะให้ไปเรียนที่บ้านด้วยนะครับ
ยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปี
ครับ
นะครับ
ยี่สิบเจ็ดปี
พาไปดูเอ่อ
รอ
เทียน
รถสีดำหรือสีบอลล่ะ
รถสีบรอนซ์
สีบอล
อ่า
ตายรถสีบอล
รถสีบรอนซ์อีอีซูซูสีบรอนซ์
พี่ความ อืมแล้วตัวน้อยมีลูกสองคนก็ไปซ้ำเนาะ
อ่าไปแล้วคนนึง
เออนี่แหละคนเฮาเนาะเอาสิให้ขึ้นฮอดลูกด้วยวันเนี้ย
เอออ่ะอ่ะ
อ่ะบุญมาพอกันนะลูกนะ
ตัวนี้
สาธุสาธุ
ครับครับ ครับสาธุสาธุสาธุ
อ่าไปลูกหลานขอให้อย่างบุญนี่ก็เลยอย่างเกาะเนี่ย
ครับ
พ่อใหญ่ที่ครับ
อันนี้เลยลูก
คนสุรินทร์ทีวีครับ
อันนั้นเด้ โอ้อันนี้เด้
อันนี้คนบ้านท่าสว่าง
ประวัติครับประวัติครับ
โอ้เดี๋ยวเขาจะดูแลให้ช่องดังๆสินะ
ดัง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 
ครับครับ
ดังๆ
เออสาธุไปแล้วลูกเลยขอให้โชคดีมีชัย
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ตัวแรก
ขอให้คนอยู่ใกล้อยู่ไกลให้เป็นเศรษฐีเนาะ
ไอ้นี่ตัวที่สอง
ครับผม
ปลดหนี้อันนี้ปลดหนี้เลยเนี่ย
ปลดหนี้เลขปลดหนี้
ไอ้นี่ตัวที่สาม
เออ
สาธุสาธุสาธุ
นะครับ ตัวแรก
อ่าเออ
ตัวสองตัวสาม
อยู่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 
อยู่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 ลูกเอ้ย
ไม่เคลื่อนเลยใช่ไหม
ไม่
เออบ่เขียนลูกปู่พยานยมเป็นเป็นเป็นพยานแล้วเนี่ย
ไอ้นี่กอดกันอยู่ นะครับ
ป้าเจ้ามันอันนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่บ่เมืองเนี่ย
เลขมันกอดกันบ่
กอดกันสองลังบ่หนีไปใส่เลยวะ
แม่น ศูนย์เจ็ดอืม
โอ้เลขสุดกอดกันงามแท้
ศูนย์เจ็ดกอดกันอยู่
มันบ่หนีไปใส่เลยวะ
ศูนย์เจ็ดก็อยู่ศูนย์เจ็ด
วันนี้ไปใส่เลยครับ
เมืองในโลกมันบ่หนีไปใส่เลย
เก้าสามหกก็อยู่เก้าสามหกนี่กอด
เออ
อืม
กันลองซองอยู่
มันบ่หนีไปใส่หักกันสองรอง
เลขที่เขียนใช่ไหม
ฮะ
เลขที่เขียนไว้หรือเปล่าหรือยังไง
ครับเลขที่เขียนมันอยู่ในนี่
บ่ มันบ่หนีไปใส่เลยวะ
อ่า
นี่นี่นี่ รถคู่เลย
ศูนย์เจ็ดนี่กอดกันแน่นเลย
แต่ว่ามันเป็นศูนย์เจ็ดของอาจารย์นั่นเลยเนี่ยหนูไม่ไหวเลยโอ้ยเรื่องกูเพี้ยนแล้ววันเนี้ย
เนี่ย ผมเบิ่งน้ำแน่นี่เอ้านี่กอดกันนี่ลีพี่น้อง
โอ้ย แล้วที่แล้วมันมาสองอาจารย์ทั้งที่แล้ว
มาสวัสดี
กอด
อาจารย์เที่ยง
เออ
กันลองซองเลยเนาะ
อาจารย์เที่ยง
ครับ
เป็นคู่เลย
ครับกอดกันเป็นคู่เลย
ฮะ
อืม
มันไปแล้วกันสองรองสองรองเลยมึงเนี่ย
อ่าเดี๋ยวขอดูแป๊บ
มันหมุนมันหมุนไปนำ
เบิ่งอันนี้เบิ่งเนี่ย
เออมันหมุนไปกัน
ป้าลูกไทยเขาเบิ่งกระคักเนี่ย
โอ้โหหกสามนั่นน่ะ
อืม นะ
หกสามศูนย์เจ็ด
ป้าชั่วโมงเนี่ยมัน
อันศูนย์เจ็ดนี่กอดกันแบบบ่ปล่อยกันเลย อืม